มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มานะคะ อันนี้คือการขยายเอวนะคะ ขยายเอวนะคะ อันนี้เป็นผ้าด้านในเราจะขยายทั้งท่าขยายเกล็ดนี้ออกค่ะ เนี่ยค่ะ ขยายถ้ามีเกล็ดก็ปล่อยเกล็ดนะคะ ถ้าไม่เยอะมากหรือพอได้อะค่ะ อันนี้ข้างละนิ้วลูกค้าแน่นที่หน้าท้องนะคะ ต้องทราบปล่อยเกล็ดแล้วก็รีดลงนะคะ วิธีเราจะต่อผ้านะคะ ต่อผ้าต้องมีความกว้างเยอะแล้วเราก็จะมีต่อผ้านะคะ ต่อผ้าเราก็ไปอาศัยผ้าด้านในนะคะ ด้านในออกมาออกมามาต่อตรงข้างข้างหลังนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะได้เนื้อผ้าเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาเนื้อผ้าอะไรก็ได้อยู่ข้างในอะค่ะ เพื่อปกปิดด้านนอกให้ให้ balance เวลาเขาโชว์เอวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้สีเดียวกันนะคะ วิธีเทคนิคหาผ้าต่อเอวนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปรีดลงที่เราแกะขยาย อันนี้งานขยายกางเกงนะคะ ให้ขยายแบบนี้นะคะ คุณอรัญญาคะ อันนี้เอาไปเย็บคืนแล้วก็รีดตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ย เมื่อกี้รีดเดี๋ยวไม่เห็นเนี่ย อันนี้ตรงนี้เย็บคืนค่ะ อ่ะ
ไว้ก่อนมือเด้อมาจับจับไก่อะไว้ก่อน
แล้วทีนี้กระโปรงนะคะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ อันนี้ทั้งชาติจะแนะนำ อันนี้ชุดกระโปรงนะคะ มันจะเป็นชุดเดรสเสื้อต่อกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชุดเดรสนะคะ ชุดต่อของของเขานะคะ จำ อ่า ชุดเดรส แต่ทีนี้เราอยากให้มันเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อ เราก็เลาะ เลาะช่วงรอยต่อออกมานะคะ ช่วงรอยต่อออกมา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วซิป ซิปที่อยู่ด้านหลังเราลื้อออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็มาใส่ซิปด้านนี้นะคะ ด้านล่างเอาหัวลงข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาเอาหัวลงข้างล่างนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราใส่ มันจะง่ายนะคะ วิธีใส่ซิป เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ ก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้คือลักษณะ ลักษณะที่ว่าเราตัดจากเสื้อที่เป็นจัมป์สูทนะคะ จัมป์สูท ที่เป็น จัมป์สูทก็ได้ที่เป็นเดรสที่เราไม่ชอบสไตล์แล้วเรามาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น อ่า เป็นเสื้อเป็นกระโปรงอะค่ะ คือแยกชิ้นนะคะ อันนี้ช่างซ่าแนะนำนะคะ เวลาชุดเดรสอะ เวลาเราตัดออกมาแล้วตรงเนี้ยค่ะ ให้เราใส่ซิปใหม่นะคะ เอาซิปเข้าออก เพราะมันจะมีซิปหลังไงคะ นะคะ เวลานั้นมันจะสวม เวลาเราแหกขึ้นแล้วเราก็สวมได้อะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นเอวจ้ำอะค่ะ เอวคล้ายๆกับเข้ารูปของเราอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นชุดเดรสอะค่ะ นี่คือการดัดแปลงนะคะ เราก็แยกกระโปรงออกมา เราก็จะทำกระโปรงอีกตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่คือแยกวิธีแยกชิ้น ชุดเดรสนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็มาติดซิปด้านหลังนี้นะคะ ต้องซาติดแล้วค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดโค้งริมแล้วก็เย็บขอบคืนนะคะ เทคนิคง่ายๆใช่ไหมคะ ดี ไอ วาย เสื้อผ้าใส่เองนะคะ หรือจะใส่ อ่า ให้พี่ๆน้องๆก็ได้ค่ะ แบบเราขี้เกียจ อ่า ที่จะไปใส่ชุดเดิมๆอะค่ะ หมายถึงว่าไม่ค่อยชอบสไตล์นี้แล้ว เราก็ ดี ไอ วาย เป็นเสื้อ แล้วก็เรา เราก็ไป อะแดป ใส่กับกางเกงหรืออะไร ก็ได้อีกแบบนึงอะค่ะ อันนี้คือช่าง ดี ไอ วาย นะคะ มาค่ะ เดรสชุดนี้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าเขาใส่ ใส่แล้วทีนี้เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือวิธีเอา เอาเอว เอา เอาส่วนล่างส่วนบนขึ้นนะคะ ส่วนล่างส่วนบนขึ้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลูกค้ามาใส่ให้ดู แก้ไขที่ว่า เนี่ยเห็นไหมคะ ช่วง ช่วงเนี้ย คล้ายๆกับไม่อยู่ในจังหวะเอว ไม่อยู่ใน อ่า ประมาณว่าเอว หน้าอกไม่อยู่ มัน มันยาวไปอะค่ะ แต่ช่าง อ่า ลูกค้าต้องการขย้อนขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใส่ให้ดู อันนี้ตรงรอยต่อใช่ไหมคะ เราก็มาจับดูว่าเราจะเอาขึ้นเท่าไหร่ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าพอใจแล้วเราก็โอเคแล้วทีเนี้ย เราก็มาทำอย่างนี้ไม่ต้องไปแยกผ้านะคะ ถ้าเป็นผ้าสไตล์นี้นะคะ เย็บอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้สไตล์ของสาวอวบ อันนี้เอาเข้าข้างสามนิ้วนะคะ อันฝั่งนี้นิ้วครึ่ง ฝั่งนี้อีกนิ้วครึ่งนะคะ อันนี้คือคล้ายๆกับกระโปรง กระโปรงยาวนะคะ รอยต่อของเดรสแต่ยาว ตัดเลยค่ะ สามนิ้ว เอาขึ้นสามนิ้ว แล้วเราก็ แล้วเราก็ไปโพ้งริมนะคะ นี่คือวิธีตัด ตัด เอ่อ กระโปรงที่ไม่เข้ารูปของลูกค้าอีกสไตล์หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกนะคะ ตัดออกตรงนี้เลย แล้วก็ไปโพ้งริมนะคะ ไปโพ้งริมเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะคะ เราก็จะได้กระโปรงสั้นลงนะคะ ช่วงจำช่วงนี้มันก็จะลงมานะคะ เมื่อกี้มันไม่ได้จังหวะของ ของ ของจำเอวลูกค้านะคะ ให้เราแก้ไขแบบนี้นะคะ จับรอยต่อจะเอาขึ้นเท่าไหร่วิ่งบนไปเลยนะคะ ถ้าเป็นสไตล์นี้นะคะ เข้าแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องมาเลาะชายที่เป็นกระโปรงอย่างนี้ ชายของเขาสวยแล้วนะคะ ระยะของบานของ อ่า ระบายเนี่ย เราไม่ต้องมาตัดค่ะ ตัดช่วงบนรอยต่อเลยนะคะ จับดูสามนิ้วสี่นิ้วอะไรก็แล้วแต่ หุ่นเล็กหุ่นใหญ่ อันนี้สาวบิ๊กไซส์นะคะ ก็จะตัดออกสามนิ้วค่ะ ข้างหนึ่งนิ้วครึ่ง ข้างหนึ่งนิ้วครึ่ง ก็วิ่งวนแล้วก็ตัดออก นั่นแหละค่ะ ง่าย easy ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ก็ได้เดรสให้สาวอวบใส่สบายๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ